อ่ะสวัสดีครับทุกคนฮะเข้าสู่ช่อง Movie Dog ฮะวันนี้ตามสัญญานะทุกคนนะวันนี้เราจะมาบุกบ้านคุณมอสกันนะเดี๋ยวเจอเลยเจอเลยผมไม่ได้นัดคุณมอสก่อนเลยนะวันนี้นะเซอร์ไพรส์มากถ้าเกิดมันรู้เนี่ยเก่งโคตร เดี๋ยวก่อนอ้าว
สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
อ้าวคุณมอส
เฮ้ยผมไม่รู้เลยว่ามาเนี่ย
ไม่ ไม่รู้อ่ะโอ้โห
ไม่รู้ไม่รู้เลยเฮ้ยผมตกตกใจมากเลยเข้ามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาผมผมตกใจมากนี่คือผมไม่ได้ตอแหลเลยนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว อ่า
ผมตกใจมากอันนี้คือเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่เซอร์ไพรส์เลย
ผมเมื่อกี้ผมพุ่งออกมารอหน้าบ้านเลย
โอ้โหอันนี้เพิ่งตื่น
เออเพิ่งเติมเป็นผม
ตื่นมาใส่แว่นเลย
นี่นี่นี่ดูนี่ นี่ผมเปิดไฟมีของเล่นเยอะมากอ่ะดูก่อนดูก่อน ไอ้พิธีกรหลบหลังกล้อง
อ่ะ ให้ตื่นเต้นไงผมไม่เคยมา
โอเค เป็นไงคุณแจ๊ค
นี่คือของแท้
นี่คือของแท้อุลตร้าแมนนี่ของทางเว็บไซต์คิดขายบันไดจากผลิตจากจีนเลยแล้วไม่น่าเชื่อเลยว่าลงมาข้างล่างก่อนเอ๊ะเดี๋ยวผมให้ดูสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง
อะยังไง
ในตู้ผมสังเกตไปที่หน้าของเดโบโรเดโบโรเนี่ยมันจะสะท้อนแสงได้นะทุกคนเห็นไหม
เออแม่เจ้านี่มัน
สะท้อนแสงได้แม่เจ้า
ตอนตอนรีวิวไม่สะท้อนอย่างนี้นะ
แต่ว่าอันนี้ไงมันสาดไฟลงมาแล้วก็มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากทุกคน
โอ้โห อ่ะ <laughs> มึงก็เรียนแบบคนอื่นไปเรื่อยเอาดิ
อันนี้จะเป็นตุ๊กตาโมเดลซึ่งอาจจะมีแบบสิบแปดบวกเล็กน้อยมีรูฟี่วันพีซข้างในสุด
โอเค โอ้โห
โคแนน
นักรบเถื่อน
นี่ตัวดำนี่พระเอกเลยนะตัวดำสุดเลยพระเอก
เออเพราะมันลึกลับมันต้องเป็นพระเอก
ลึกลับแล้วก็มีพวกนารูโตะวันพันแมนแล้วก็มีไมฮีโร่อะคาเดเมียเดี๋ยวเอาไฟฉายมาส่องเลยว่าโอ้โหมันมีทั้งแบบรวมฮิตอุลตร้าแมน
โอเค อู้ อ่า
เป็นยังไงทุกคนสุดยอดไหม
เออ สุดยอดดีมากเลย
โคตรสุดยอดเลยมีทั้งอุลตร้าแมนคิงอุลตร้าแมนเรเจนต์ก็มีอีกตู้หนึ่งเนี่ยจะมีหุ่นยนต์
เออ นะ โอ้โหอันนี้ก็
หุ่นยนต์แล้วก็มีอุลตร้าแมนที่เพิ่งไปรีวิวไปครั้งที่แล้ว
จากคิดแต่ขาย
ที่ในขายสนับสนุนเราคือเราเราซื้อจากเขาแหละแล้วก็แล้วก็มาตั้งโชว์พอมาตั้งโชว์รวมกันเนี่ยมันสวยงามทุกคนทั้งหมดนี่ราคาเท่าไหร่คุณแจ๊ค
โอเค อ่ะ อันนี้น่าจะประเมินค่าไม่ได้
อ๋อซื้อมานานยัง
ติดฝุ่นซื้อมานานละ
ซื้อมานานแล้ว
ตั้งแต่สมัยเราพูดกากากันนะทุกคนนะ
อ๋อโอเคแล้วสรุปค่าน้ำค่าไฟที่นี่เท่าไหร่
เออ ไม่รู้ก็บ้านมึงอะมึงก็จัดอะไร
เอาเอา เอาเลยนี่ข้างบนหุ่นมาชินก้าเป็นยังไงเห็นไหมสวยงามมีกอซิลล่าและก็เมกากอซิลล่าที่เป็นของปลอม
โอ้โห อ่ะครับ
แต่กาเมล่าเนี่ยอาจจะของแท้เพราะตีนมันเขียวบันไดแล้วก็อ่า
อ่ะ
Going Merry ไอ้นี่จะเป็นเทาซันทาซันนี่ข้างล่างนี่ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยมีเข็มขัดของโอมาจิโอด้วยซึ่งเราที่เรารีวิวไปแล้วที่เป็นหมอยของคุณแจ๊ด
อ่ะแล้วบอกของมันเด็กแค้น
มันเป็นหมอยมึงอ่ะ
โอเค
อันนั้นคือหมอยมึง
โอเค
แล้วก็อันนี้ครับมีเข็มขัดจีนนี่ด้วย
โอ้โห
อันนี้ผมกลับมาย้อนมาดูนี่ก่อน
มาทุกคนมา
มาดูนี่ก่อนนี่นี่นี่อันนี้จะเป็นหนังสือ
แม่เจ้า
ดาบพิฆาตอสูร
คุณมอสนี่ดูกับเขาด้วยอ่านกับเขาด้วย
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้อ่านครั้งที่แล้วผมทำเกี่ยวกับทฤษฎีดาบพิฆาตอสูรไงแล้วก็มันมั่ว ก็เลยซื้อมาอ่านดีกว่า ก็เลยซื้อมาอ่านจริงจังแต่ว่าก็ไม่ได้อ่านยังไม่หมดหรอกก็นี่มีอุลตร้าแมนเอ่อเซโร่
ครับผม โอ้โห
แล้วก็ทาโร่แล้วก็นี่เลยอุลตร้าแมนไอ้ซึ่งอุลตร้าแมนตัวนี้ผมบอกให้มีมันส่องแสงได้อ่ะดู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 
ไหนนะ
ดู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 
อ่ะทานหมดทานหมดอ่ะไปไป
เอาทานหมดโอเคโอเคแล้วอดแดกไปเขาบอกว่ามีช้างในบ้านอ่ะดีมากเลย
โอ้ย
ครับเดี๋ยวขนาดนี่นี่นี่เป็นไมค์ของโรดแล้วก็นี่แล้วครับผมมีหนังสือของสามก๊กด้วย
โอ้โห
นี่ผมเป็นคนที่อ่านสามก๊กอยู่นะนี่วรรณกรรมชิ้นเอกเนี่ยแต่ว่าเป็นหนังสือการ์ตูนเนี่ยนะทุกคนนะอันนี้ทุกคนก็มันมันมันเป็นเรื่องย่อถ้าเกิดเรื่องจริงจะยาวกว่านี้
อ๋อ อ๋อโอเค โอเค
อ่าก็ไม่มีอะไรแล้วประมาณแค่นี้สำหรับนี่ผมมีผมไม่นี่
มึงอวดเยอะจังวะ
โอ้ยผมขออวดหน่อยนี่ดราก้อนบอล แซด
นี่สโอ้โหสมัยแต่ปีสองพันหกสองพันเจ็ดเลยป่ะเนี่ยหรือไง
เอาจริงผมสะสมเป็นคนสะสมอยู่นะเนี่ยนะ
โอ้โหโคตรเก่าคิดดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิดราก้อนบอลแซดโอเค
เออ เอออย่างนี้ด้วยเออ
สมัยราคาเนี่ยผมบอกนะราคาตอนนั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเห็นไหมทุกคนเห็นนะ
เออ
นี่ตอนที่สามนี่นะแผ่นอาจจะรายบ้างแต่ว่าก็แผ่นก็ยังครบเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่
ก็ยังมีแบบสะสมแบบแต่ว่ารุ่นใหม่อาจจะไม่มีละ
ใช่ใช่
อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆในบ้านผมแล้วก็ที่ห้องส่วนตัวผมดีกว่าเป็นห้องน่าจะเป็นห้องทำงาน
ตามตามมาตามตามมา ห้องโอเค
ห้องทำงานแล้วนี่คือห้องทำงานของผมแล้วก็นี่คือกระเป๋ากุญแจที่เพิ่งเอากล้องมา
ใช่ใช่อันนี้ด้วยอันอันนี้
เอาในใน
โทรศัพท์ผมเนี่ย
ในบอกว่ามึงเพิ่งมาไงไอ้เหี้ยมึงมาจากไหนเนี่ยอ่ะกีตาร์ก่อนไอ้นี่ตากีตาร์กีตาร์รุ่นนี้เป็นอ่าทาคามิเนะดูจากเสียง
กีตาร์ไหม โอ้โห เออ
อ่าเสียงเก่าอาจจะไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่แต่ว่าเสียงตีคอร์ดมันมาก
อ่ะ โอ้โห โอ้โห
ประมาณนี้แล้วกันสเปคคอมเดี๋ยวผมบอกให้มาดูมาดูข้างล่างนี้ก่อนทุกคน
เออ
มันจะเป็นคล้ายๆกับ เป็น Intel Core ไอ สาม รุ่นเก่าเลยแต่ว่าเราสามารถเอาเครื่องนี้ไปตัดหนังหมาได้
โอ้โห
ตัด หกสิบ frame rate ได้
โอ้โห
อันนี้คืออยู่กับผมมานานทำเงินให้กับผมเนี่ยเกือบห้าร้อยล้านแล้วตอนนี้
ห้าร้อยล้านเลยเหรอโอ้โหมึงรวยอะไรขนาด ผมว่ามันต้องมีขายยาบ้าหน่อยอย่างเงี้ย
แล้วมาดูนี่ก่อนนี่คือผมนี่คือไฮไลท์สำคัญเลยในในภาคนี้เครื่องเล่นแผ่นเสียงเป็นยุคคล้ายๆกับยุคคลาสสิกโบราณอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนด้วย
ผมเอามาโชว์เลยว่าผมเนี่ยไอ้สายทุกคู่เราต้องมีคือแผ่นเสียงเนี่ยมันมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันคล้ายๆกับภาพถ่ายสมมติเราภาพถ่ายแบบนี้เอ้ย
โอ้โห เออ
มันใหญ่มาก ดูข้างหลังนี่นี่โคทาโร่
โอ้โหเออ
ไม่ไม่เขาคือไอ้โกะหนุมาน
อ่ะแม่อันนั้นเขาเอาเขามายัดใส่
นี่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็น
เดี๋ยว
magazine
อืม
บอกว่าไอ้คุณลักษณะเป็นยังไงมากแต่ว่ามันอาจจะขาดแล้วเพราะว่ามันเก่ามากๆปีอะไร
โอ้นี่ ตั้งแต่ปีไอ้หนึ่งหนึ่งเจ็ดอะ
ตั้งแต่
ใช่ไหม
ปีสมัยพระเจ้าสิบผำ
โอ้มีก็บ้าแล้วพระเจ้าคนบ้าอะไรมีกี่คำเออ
ไม่เห็นมึงเพอเจอร์สมัยเด็กๆอยู่นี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 ่โคทาโร่
ยุคเจ็ดศูนย์เลยนะ
เฮ้ยอุตนิกินโมโรชิดันก็มีนะมีหมดเลยนี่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 เอ็นะเอออาจจะเก่าเล็กน้อย
อืม เออ เอ๊ะ ตอน ก็ช่วงประมาณปีเลโอ
ใช่ไม่ไม่ไม่รีโอคือว่าเราอย่าเอามือสัมผัสกับแผ่นเสียงโดยตรงนะ
อ๋อ อ๋อโอเค
เราต้องเอามือสัมผัสกับอ่าเป็นวงกรอบนี้
อ๋อ
ผมจะสังเกตว่าผมด้านหลังเนี่ยผมจะทำแบบนี้ตลอดเลย
อ๋อโอเค
นี่แล้วกันนี่นี่นี่เอาวางแบบนี้ปุ๊บ
เพลงนี้จะเปิดนานไม่ได้เลยมันจะติดลิขสิทธิ์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ยสื่อสึกเม็ดสื่อสึกเม็ดสื่อสึกเม็ด
สื่อสักเม็ด โอ้โห บอกเลยว่าตอนนั้นคุณจักรพงศ์บอกว่าเอ้ยพี่มีแผ่นของเคียวสกาโมโต้หรือเปล่า
ใครคือเคียวสกามาโต้วะ
โอ้แต่ว่าเขาตายไปแล้วดิสกาโมโต้นั้นน่าจะอยู่นี้อ่านี่นี่นี่
เออ เฮ้ย
คุณจักรพงศ์
นี่อะไรเคียวสกามาโต้
สกาโมโต้นี่นี่นี่ดูดูดูนี่เขาเรียกเป็นแผ่นรวมฮิตมีเพลงซุกี้ยากิที่เป็นพิธีปิดในเอ่อกีฬาโอลิมปิกด้วย
อ๋อ อ๋อเพลงนี้เลย
เป็นยังไงทุกคนเลยนะ อันนี้เขานี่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 
อ๋อ
อาจจะเป็นแบบโปสเตอร์ภาพถ่ายในอดีตของเขาเออ
เออแผ่นเสียงมันมีอย่างนี้ชอบอ่ะ
มันมีมันมีใช่ใช่มันมีเรื่องราวมันจะมีอยู่สามคนที่ผมเก็บเก็บบ่อยมากที่สุดอ่านี่นี่นี่อันนี้ของของเซโกะอันนี้อันนี้อันนี้คืออัลบั้มแรกของเขาเลยนะอ่าใช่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 นั่นนี่ก็คืออัลบั้มแรกที่ผมเก็บมากที่สุดนะไอ้คนที่สองที่ผมเก็บคืออากินะ
เออ อ๋อ ตอนนี้เออเออ
นากาโมริอันนี้คือคนไทยน่าจะรู้จักเยอะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
เพราะเขานี่น่าจะดังที่สุดแล้วในที่กูแจ๊สที่กูแจ๊สโชว์โชว์อันนั้นโชว์เนี่ยผมเนี่ยก็คืออีกคนนึงก็คือคนนี้
อ๋อ นี่นี่ไงที่โชว์ อ่ะ นี่ใคร
นี่คือของอ่ายูกิโกะผมก็ตามอยู่สามคนก็มีเซโกะอากินะแล้วก็ยูกิโกะแต่ยูกิโกะเขาเขาเขาตายไปแล้ว
อ๋อ อ่าแล้ว อ๋อ
โดเรมอนโดเรมอนโดเรมอน
ให้เข้ากับเด็กแค้นหน่อยเอ
อ่าเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปเจอมาร์เด็กแข้งข้างบนด้วย
อ เดี๋ยวเจอด้วย
แต่มาร์เด็กแข้งที่ทำงานอยู่ข้างบนนี่นี่โดเรมอนโดเรมอนโดเรมอน
ผม ผมตื่นเต้นมาก
ฮีโร่รวมผมก็มีเห็นไหมนี่
อันนี้อันนี้เข้ากับไอ้นี่เลยเราเคยทำคลิปพวกอะไรนะฮีโร่รุ่นพ่อ
อ่า อ่า คุณพ่อแล้วมีเออเห็นไหม
เอ อ อันนี้อันนี้เป็นเซตเพลงรวมอย่างนั้นเลยโอ้โห
ใช่รวมอย่างนั้นเลยแล้วก็มีโอ้โหเนี่ยเพลงการ์ตูนก็มี
โอ้การ์ตูนเก่ามาก
การ์ตูนเก่ามากมีโอ้โหเจ้าหนูปรมาณูอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบไปเปิดแบบโอ้โหสวยงามมากเห็นไหม
เออ โดมาชิก้าหรืออะไรโอ้โห
เออเนี่ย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 นะ เออเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้
โอ้โห
นี่นี่เนี่ยเอ้ยรูแปง
ไอ้ลูแปง
อ่า
เออ
กูจะได้ชอบมากเพราะรูแปงเนี่ยปรากฏตัวอยู่ในโคแนน
ใช่
เนี่ยผมเก็บของเซโกะเยอะมากอันนี้ผมก็เก็บอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยทำไมอันนี้มันเป็นกล่องแบบเนี้ย
เป็นเป็นกล่องเป็นเขาเรียกเป็นรวมฮิตอัลบั้มอันนี้ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยเป็น
อ๋อ
box set
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเครื่องเครื่องอะไรเนี่ย
เป็นเป็นเครื่องเล็กเป็นเครื่องเป็น
มันมันฟังฟังได้เหมือนกันเหรอ
ฟังฟังได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเสียงไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่
อ๋อ อ่าโอเคฮะ
และอย่างในแผ่นเสียงเนี่ยมันจะมีหลายขนาด
อ่า
มันจะมีอ่าขนาดสิบสองนิ้วขนาดสิบนิ้วแล้วก็ขนาดของเจ็ดนิ้ว
แล้วคุณมอสกี่นิ้ว
ของผมเนี่ยอ่ายี่สิบกิโล
โอ้โห
นี่นี่นี่ผมผมเก็บเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋ออันนี้คือแผ่นเล็ก
อันนี้แผ่นเล็กแผ่นเจ็ดนิ้วอันนี้ของเซโกะอันนี้ของอากินะอ่าอากินะเซโกะ
อ่าอ่าอ่า ผมขอดูหน่อยฮะ นี่ฮะ
นี่น่ะ
นี่นี่นี่
มันต้องใช้อะแดปเตอร์ในการในการทำนะ
แผ่นเล็กประมาณนี้
ผมเป็นคนที่ชอบบิวมากเมื่อกี้คุณแจ๊คพูดถึงเอโวโตะมาเลยเซตนี้มาเลย
อ่าใช่ อันนี้ตู้โชว์ของ Kamen Rider Build
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ชัด
โอ้โหเจ้าเต็มเต็มเลยว่ะ
เต็มเต็มเลย เต็มเต็มเลยคาเมนไรเดอร์บิวแล้วก็นี่คือเป็นงานกล่อง
อ่าครับ
คือผมเนี่ยเป็นคนซื้อของเล่นมาแล้วก็ไม่ค่อยเอาออกจากกล่อง
อ๋อครับ
กลัวขายต่อไม่ได้เอ้ย
อยู่ตรงนี้
button อยู่นี่
แล้วยังทำไมมีโอ้โหครบจริงๆว่ะ
มีมีอยู่นี่แล้วก็มีนี่นี่นี่นะเออ
โอ้โห เออ
เนี่ย อันนี้นี่มีมีนี่นะนี่เป็นเป็นเยลลี่ตัวเยลลี่เยลลี่เยลลี่อ่า
อันนี้เป็นอย่างนี้เลย เอออันนี้เป็นตัวเยลลี่
สวยสวยงามนี่นี่นี่มี button อย่างนี้ด้วยอ่าเห็นไหม
เออว่ะโอ้โห
นี่คือกล่อง Pandora Box ของจริงนะที่สามารถทำลายล้างโลกได้จริงๆ
ใช่ใช่ โอ้โห
อันนี้ผมไม่โกหกตอแหลนะ
โอ้โหคือมันผมตื่นเต้นมากเลยผมชอบบิวโอ้โหแล้วเจออย่างนี้เลย
อ่า อ่าอกแตกตายอกแตกตายอกแตกตาย
โอ้ตื่นเต้นมากโอ้โหผมอยากจะขโมยกลับบ้านอ่ะครับผมตื่นเต้นกับบิวแล้วเดี๋ยวดูม้าเด็กแค้นดีกว่า
อันนี้คือเจ้าของช่องเด็กแค้น
เราจะได้เห็นเขาจริงๆแล้ว
ที่โด่งดังตรงนี้เท่าไหร่แล้วยอดวิวเป็นล้าน
โอ้โห
ยอด sub เนี่ยเกือบห้าร้อยล้าน
แม่เจ้า
ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของเมืองไทย
อันนี้มันเป็นมโนเอง พี่ฝันเอาเองหรือเปล่า
เอามาดูก่อน
เอาดูฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหอันนี้คือเพิ่งเพิ่งดูดวิดีโอมาแล้วก็มาตัดต่ออย่างนี้เลย
เมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงม้าเด็กแค่อยู่ในกล้องนะไม่ไม่รู้ว่าอันนี้คือว่าเสียงอาจจะเป็นเสียงแว่วหูแว่ว
เขาทำงานอยู่อย่างนี้
ตัดโดเรมอนนะคือดูดคลิปเนี่ยที่ละเมิดลิขสิทธิ์มาอันนี้คือเจ้าของช่องเด็กแค้นตัวจริง
อ่าครับ
แต่ว่าผมเนี่ยคือมาให้แค่นำเสียงเมื่อก่อนคุณแจ๊คก็ให้เป็นเป็นเสียงเหมือนกัน
อ๋ อ ผมก็นามเสียงเหมือนกัน
แต่ว่าม้านี่เขาบอกว่าไม่ชอบเขาบอกว่าเสียงคนอื่นเนี่ยสู้มอสไม่ได้เขาบอกเงี้ยเออเรามีเรามีหนังสือหนังสือหนังสือนี่คือหนังสือคู่มือที่มาร์คอ่านประจำนะกระเป๋าสี่มิติโดเรมอนโอ้ไม่น่าเชื่อเลยดูข้างในมีอะไรมั่งโอ้นี่คือเรา spoil เลยเนี่ย
ใช่ใช่
spoil เนื้อหาจากข้างในเลย อาจจะมีเออนี่คอปเตอร์ไม้ไผ่มีอะไรใช้งานยังไงบ้างโอ้โหนี่แล้วนี่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ
เออเนี่ยโอ้โห เออ
คือมาร์คใช้แบบนี้ในการหาข้อมูลโดเรมอน
อันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มใช่ครับโอ้โหถ้าเกิดใครเนี่ยเขาเรียกว่าแล้ว
สำหรับวันนี้ อ่า ครับ
ไม่เคยดูไม่เคยเห็นก็ได้เห็นแล้ว
อ่าทั้งบ้านทั้งทัวร์บ้านแล้วก็มุมของเล่นต่างๆนานาแล้วก็บ้านหลังใหญ่ที่เนื้อที่เกือบสิบเจ็ดสิบไร่
โอ้ใช่พูดมาจากไหน เลยไม่รู้จินตนาการตัวเองเรื่องบ้านเจ็ดสิบไร่นะอ่าวันนี้ก็ถ้าเกิดคุณชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ช่องนี้ด้วยแล้วกัน
การ Movie Dog เป็นช่องใหม่ล่าสุดอันนี้คือแชร์ทั้งเด็กแค้นทั้ง
เออ ใช่
โฟร์ฟัน เลยนะ
แชร์กันไปหมดเพราะว่า
เออทั้งโฟร์ฟูเอเฟซบุ๊กด้วย
กูสร้างรายได้แล้วช่องนี้กูเลยมาทำคลิปนี้แหละ
อ่า อ่าแล้วคราวหน้าเราจะไปเปิดบ้านที่ไหน
เออ
อาจจะแบบเอ้ยยอดวิวเยอะเนี้ยพี่อยากไปเปิดบ้านคนนี้ดูเปิดบ้านคนนู้นคน
เราก็อาจจะไปที่นั่นเลยหรือว่า
แต่ได้ข่าวคุณแจ๊คเนี่ยดูดูเสื้อก่อนดูเสื้อก่อนทุกคนลืมบอกไปเลยเสื้อหนังหมาตอนนี้
ซื้อหนังหมาตอนนี้
สามร้อยบาทรวมส่ง
ใช่
ดูนะตอนนี้ได้ข่าวหมดไปแล้ว
ใช่ฮะตอนนี้แต่ว่าว่าอาจจะมีคอลเลคชันใหม่หรือเปล่า
ก็ลองทักไปก่อน
อ่าครับผม
ลองทักไปก่อนเพราะว่าคนที่ยังไม่ได้เนี่ยคือเสียดายนะ
ใช่ใช่ใช่
ลองทักไปก่อนเผื่ออาจจะมีแบบว่า delay
หรืออาจจะแบบ
ของ delay
ตกหล่นนะตกอะไรนะตกหลุดจองหลุดจองอะไรอย่างนี้
หลุดจองเพราะนี้ก็จองกันให้ควักเลย
เออ
ก็ ทักมาก่อน
อ่าครับผม
ทำได้แค่ทักไปเท่านั้นทักไปอีกปีนึงก็จะตอบ
เหมือนมีคนหนึ่งทักปีสองพันสิบเก้าผมเพิ่งตอบปีสองพันยี่สิบเอ็ด
โอเคเนี่ยสันดานมันอย่างนี้ไงโอเคอ่ะ
ยอด อ้าววันนี้ก็มีฝากทุกคน
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เจอกันใหม่นะ
เนี่ยฮะ ยาวจริงฉายาเขาคือหางยาวครับแมวราคาแพง
เออ
ปกติมันจะไม่ออกมานะตัวนี้
เออ อันนี้คือใครอันอันนี้อันนี้ชื่อว่าอะไร
หางยาว
เออ
อ่า